สวัสดีค่ะ พบพ้อกันอีกแล้วนะจ้ากับบรรยากาศฝนตกๆกับ
ฝนตกค่ะ แปะแมะแมะแมะเบิ่งฟ้าค่ะมืดมืด
แม่จ้า พวกอันบัน อ่านนอกบ้านเฮาก็เลยแฉะๆนิดนึงนะจ๊ะพบกับช่องป้อมป้อมเฮ็ดกับพ่อตะปออีกแล้วนะจ้า
เฮ็ดหยังน้อ
วันนี้เราจะทำเมนูผัด เข็มทอง นะจ๊ะเป็นกับข้าวนะจ๊ะผัดเห็ดเข็มทอง
ซูมครับซูม
แหมซูมแบบวูบวาบวูบวาบมากเลยจ้ะอันอื่นนะจ๊ะเราก็จะตบกระเทียมนะจ๊ะตบให้ตายไปเลย
ตบกระเทียมนะคะไม่ได้ตบคนค่ะ โอ้
โอ้ยกระเทียมจ้ะกระเทียม
เต้นปันกบเลยกระเทียมก็ได้
จับด้วยนะจ๊ะตบแล้วก็จับนะจ๊ะ
เออ โอ้เห็นบางตอก็อุ่นใจแล้วค่ะ
จะ อ่า งามซื่อๆดอกจ๋าบ่คมพ่อเม็ด ถือถือเวลาสีแบบสีซับเนื้อซับหยังก็ได้เอาสากกระเบือมาเคาะพุ่นแล้วค่ะ งามงาม
อาศัยแรงอย่างเดียว
จ้า
เอาไว้ตบอย่างเดียว ตัวนี้จะผัดหรือจะทอดก่อนคะ
ผัดจ้า
ผัดก่อนค่ะ
เดี๋ยวสิหน่อยไฟแป๊บนึง
มันมืดปะ
มันมืดจ้ามันมืดมันมืดเอามาพี่เด้อจ้า
อ๋อเนาะเอ
เออ๊เขาจะได้หูว่ามันเป็นจังไง
สันนะว่า
จ้า น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะจ้าใส่กระเทียมนะจ้า ชิงชิง ปุ้งลิง เราไม่ใช่สลิวนะจ้าเราจะใช้ ทอดละพี่ขาเนี่ย
บ่บ่
ทับพีจ้า
บ่เอาตะหลิว
เราผัดมันจะได้คล่องๆนะ
ไม่ยุ่งกับพี่หลิวใช่ไหม
ไม่ยุ่งกับพี่หลิวจ้ามันเนี่ยมันยาวเนาะ
อ๋อ
มันยาว ผัดไปเลยจ้า แต่ว่ามันก็บ่ฟินปานใดดอกเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามันเป็นแบบเตาแก๊สมันก็จะ
แม่นอยู่มัน
ซูซ่า
มันมันมันความร้อนมันได้ใช่ไหม
อืมตอนนี้มัน
อันนี้เตาถ่าน
มันก็สิแบบอืม
เออนั่นล่ะตั้งแต่อยู่บ้าน
ออนใส่
อยู่บ้านนอกเฮาก็ใช้เตาฟืนนี่ล่ะ
ออซ่อนออนแอนนี่สิ
เตาฟืนเผาถ่านคันบ่ร้อนก็ยัดฟืนเข้าไปอีกติล่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
เตาแก๊สยังอายเลยเลยค่ะคันยัดฟืน
เฮาบ่เฮาบ่อยากให้มันร้อนแรง
เออ ว้าว
เราก็จะผัดไปนะจ๊ะเราไม่จำเป็นต้องเอาร้อนแรงนะจ๊ะเพราะมันเป็นเห็ดนะจ๊ะ
อืมแม่นเนาะ
บ่ต้องแบบชุ่งเชงชุ่งเชงสองนาทีจบ
บ่แม่นผักบุ้งไฟแดงเนาะ
แม่นจ้า
เห็ดนี่เราก็ไปเรื่อ่ยๆ
เฮา เฮาสิค อยๆผัดให้เพิ่นสลบสไลได้บ่ได้สติก่อน ต้องสุกที่สุดนะจ๊ะถ้าไม่สุกมันจะเป็นพิษนะจ๊ะเห็ดอะ
ใช่ ใช่เห็ดทุกอย่าง
แม่นจ้ะ
ต้องสุกสุกที่สุด
สุกที่สุดของเขา อ่าเบื้องต้นมันสรุปแบบ เราผัดมาสักระยะแล้ว
เริ่มสลบแล้วนะโอ้
ไม่ใส่น้ำนะจ๊ะ
น้ำ
มา
น้ำนางออก
ไม่ใส่น้ำนะคะ
โอ้ แต่มันก็น้ำเยอะแล้วเนาะ
น้ำเขาก็มีในตัวของเขาเองแหละอ่ะตอนนี้เราจะ
อืม อ่า สลบแล้วค่ะ
เราจะเริ่มปรุงกันแล้วนะจ๊ะ
สีล้วนๆนะคะ ไม่มีเนื้อ
จ้ามังมังค่ะมัง
มังค่ะ
น้ำมันหอยนะจ๊ะปรุงตามชอบนะจ๊ะชอบเยอะใส่เยอะนะจ๊ะ
มัง
อันนี้คือ โหเปิดแบบใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่ได้เปิดเลย
นี่คือซอสฝาเขียวนะจ๊ะ ประมาณนี้ เอาตามความรู้สึก
โอ้น้ำเห็นบ่ ขนาดบ่ใส่น้ำเนาะ น้ำมันออกแล้วนะ
ใช่จ้า มันมีอยู่อันนี้คือผงชูรสใช่ไหม
ชูค่ะ ชู ชู เยชูค่ะตัวนี้
อันนี้ อันนี้ลองนี้นะคะ
อ่า
อย่าง
เยชูค่ะ เยชู
อย่างมันรวม
ใช่ ตัวนี้คือ
มีผัดสองอย่างนะคะที่ห้ามใส่น้ำเด็ดขาดคือผัดเห็ดกับผัดผักกาดขาว
อืม ใช่เนาะ มันอมน้ำเนาะ
ผักกาดขาวนี่ถ้าใส่ถ้าใส่
แน่บ่ น้ำยังแกงเลยตอนเนี้ย
ถ้าใส่น้ำไปจบเลยค่ะ
โอ้โห น้ำออก
เห็นไหมน้ำสุดยอดปะ
อ๋อ โอ้
โอ้ยหอม
ยข้าวร้อนๆเนาะ ราดสวดยอดเลย
หอมสุดๆเลยจ้าแถวชิมได้เลย
เออ เราไม่มีต้นหอมเนาะ
มีจ้ะ
อ๋อ มีเหรอ
มี
เดี๋ยวเอาต้นหอมมาใส่สักหน่อยหนึ่ง โอ้โอ้ยัง
อืมอร่อย โอ้แซ่บ
แซ่บแล้ว
จ้าหาต้นหอมมาได้แล้วจ้าเราจะปิดคลิปแล้ว
เราจะสีดแล้วนะคะ
เราจะ ปิด เราจะปิดเมนูแล้วดูถ้าน้
โอ้น้ำ ดูนะคะ
ำมาเองนะคะ
เราไม่ได้ใส่น้ำเลยสักหยดเลยนะคะ
แต่ว่ามันเข้มข้นมากเลยนะจ้าบอกไว้ก่อน
อื ม เขาห่อนๆเนาะ
จ้านี่
ราดข้าวสุดยอด
นี่สุกแน่ๆนะจ้า
จริงนะ ถ้ามีเห็ดเข็มเนาะ เห็ดเข็มทองเราไม่มีตังค์เนาะ เขา เขาขายแพ็คค่ะ แพ็คสิบบาทเนาะ มันได้แล้วนะกับข้าว
ถูกสุดๆ
ใช่ ถูกสุด แล้วก็วิตามินสุดยอด
ต้านมะเร็งนะจ้าเห็ดทุกชนิด
ตัวนี้ ตัวนี้ที่ซื้อมานี่คือแพ็คละยี่สิบห้า ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ยี่สิบห้าบาทนะคะตัวเนี้ย
มันแบบต้านมะเร็งทุกชนิดนะจ๊ะ
ใช่
จะหาอันนั้นมาใส่นะจ๊ะนี่โอ้ยนี่แบบเข้มข้นเลย
อ่า หืม ดูหน้าตาค่ะ นี่ก็ได้กับข้าวหนึ่งมื้อแล้วค่ะ
อ่า เราก็จะเอาเติมน้ำนะจ๊ะ ล้างกระทะแป๊บนึง
นี่นะคะ อุ้ย หน้าตาน่ากิน น่ากินค่ะ
เมนูง่ายๆกึ่งกึ่งคลีนนะคะแต่มันคงไม่คลีนหรอกเพราะมีน้ำมันแต่ว่ามันเป็นอาหารที่เราทานง่ายๆกินกับข้าวต้มก็ได้นะคะอร่อยแต่เราต้องทำให้มันเข้มกว่านี้นิดนึง
อืม อืม
แล้วก็กินข้าวต้มมันอร่อยหรือว่ากินเปล่าๆก็ได้นะคะไฟเบอร์
ใช่
อย่างเยอะเลยค่ะเห็ดเข็มทองจ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจ้า